ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับช่อง Ant Anista กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมร้านทำเล็บของแอนที่เพิ่งเปิดในย่านพระรามสองค่ะ ชื่อร้านว่า Annie's Nail Bar ค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองติดตามชมในคลิปนะคะ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจไหนลองดูเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโซนเคาน์เตอร์นะคะ ที่เราเข้ามาก็จะเห็นเป็นโซนแรกเลยนะคะ ส่วน top นี่เราก็ทำสั่ง top มาเข้ารูปเลยกับตัวเคาน์เตอร์นะคะ มี product hand cream แล้วก็ใครที่สนใจติด nail tip เองนะคะ เราก็มีลายหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอักษรนะที่เราได้มาจาก Shopee นะคะ ร้านนี้ก็ทำดีมากเลยติดแล้วก็สวยมากนะคะ เดี๋ยวถ้าใครชอบก็เดี๋ยวจะบอกพิกัดไว้นะว่าร้านไหนนะคะ โทนของร้านก็จะเป็นสีเขียวชมพูนะคะ จะมีดอกไม้ตรงจุดนี้ก็จะเป็นไว้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ตู้โชว์นะคะ ก็จะมี product ทำเล็บที่หลากหลายนะคะ อันนี้ไว้โชว์ลูกค้าเผื่อว่าลูกค้าชอบหรือว่าชอบตัวไหนก็สามารถซื้อกับทางร้านได้เหมือนกันตรงส่วนนี้ก็จะเป็นตู้ฆ่าเชื้อนะคะ ยู วี แล้วก็จะมีระบบลมร้อนด้วยนะคะไปฆ่าเชื้ออุปกรณ์ก็มั่นใจได้ว่าร้าน Annie Nail Bar ของเรานี่ใช้อุปกรณ์ที่ฆ่าเชื้อนะคะ ปลอดภัย ก็จะมีโซนนี้ก็จะเป็นยาทาเล็บนะคะ จากเกาหลีนะคะ ก็จะมีหลายยี่ห้อมี Sweet Candy นะคะ แล้วก็มี Bomb the Nail นะคะ ก็มีทุกคอลเลกชันนะคะ ที่สามารถหาได้นะตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็น ไอ จิมมี่ นะคะ Glitter นะคะของ Stella B นะคะ แล้วก็รุ่นสีลูกแก้วก็มีนะ ร้านเราก็จะเป็นของจินบีนะคะ Mermaid นะคะ จินบี Mermaid ก็สีค่อนข้างเยอะนะคะ สไตล์ในการทำเล็บก็มีปั้นนูนนะคะ แล้วก็มีติดติดจิวนะคะ paint แล้วก็ลูกแก้วต่างๆ นอกจากทำเล็บแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถสั่ง อาหารของเรานะคะได้ มีบรรยากาศสไตล์คาเฟ่นะคะ ลูกค้าสามารถนั่งทานอาหารพร้อมเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ เพื่อรอทำเล็บหรือว่าจะมานั่งทานอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันค่ะ พร้อมจบสวยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่นะคะ แอนก็จะให้โปรโมชั่นกับลูกค้าในราคาเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทเลยค่ะ แล้วก็แถมฟรี paint ลายไป สอง ลายเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้พระรามสองก็มาใช้บริการกันได้เลยค่ะ มีโปรโมชั่นในทุกๆเดือนเลยนะคะ ติดตามกันได้เลย ในทุกช่องทางเลยนะคะ สามารถจองคิวไว้ที่เบอร์ด้านบนได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องของเรากันด้วย บ๊ายบายค่ะ